ถ้าทุกคนกลับไปแก้ไขอดีตได้ ทุกคนอยากจะย้อนกลับไปหรือเปล่า แต่ถ้าสำหรับผม ผมภูมิใจดีใจที่ผมเป็นผมทุกวันนี้ ผมคงไม่อยากกลับไปแก้อะไรอีก นะครับ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเราก็มีความคิดนะครับว่า เอ้ย เราอยากจะกลับไปแก้อะไรอดีตไหม หรือว่าแบบว่าเราแบบอยากไปแบบทำอะไรที่เราผิดพลาดมาในอดีตไหม แต่ความผิดพลาดตรงนั้นอ่ะมันทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ PuPu95 CHANNEL วันนี้ก็เป็นไงกันบ้างทุกคนปลายปีแล้วนะครับ 2568 2025 ธันวาคมนะครับ ก็ เวลาไวมากผมคิดดูดิผมอายุ 21 แล้ว นะครับ ผมเพิ่งรู้สึกว่าผมเพิ่งเข้าอนุบาล เข้าประถม เข้ามัธยม เข้ามหาลัย จนตอนนี้จะจบแล้วก็ เวลาไวจริงๆนะครับ เวลาไวมากนะครับ ก็ อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่า คือ เวลามันไวจริงๆอ่ะมันไม่เคยรอจริงๆก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ใช้อย่างให้มันคุ้มค่าแล้วกัน เพราะว่าเวลามันคือสิ่งที่แบบ น้อยลงทุกวันนะครับวันนี้ก็มาเรื่องของนั่นแหละนะครับอย่างที่ผมขึ้นหัวข้อไว้ว่าแบบ ถ้าทุกท่านสามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรในอดีตใช่ป่ะ คือถ้าเป็นสำหรับผมเนี่ยนะ ผมรู้สึกว่าผมอ่ะ ไม่อยากแก้อะไรแล้ว นะครับ จริงๆนะ คือเรารู้สึกว่าเรา มันเป็นเราทุกวันนี้อะไรเงี้ยกับความผิดพลาดหรืออะไรต่างๆนานาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเราได้เรียนรู้เว้ย อันนี้จริงๆนะคือ เหมือนกับว่า เรารู้สึกว่าเราอะ โตขึ้นอะไรเงี้ยถ้าเราแบบไม่ผิดพลาดถ้าเราแบบไม่ได้แบบ เจอเหตุการณ์อะไรมันก็ทำให้เราไม่โตเว้ย ถ้าเราแบบอยู่แต่ใน comfort zone จริงนะจริงๆนะคือ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เองก็แบบเรารู้สึกว่าเราอะ ผิดเวลาเราผิดพลาดอะไรเราอยากกลับไปแก้ไขมากเลยว่าเราน่าจะทำให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย แต่พอสุดท้ายชีวิตมันไม่ได้หมายความว่าเราต้อง perfect เว้ย ซึ่งมันไม่มีอยู่แล้วมันไม่เคยมีใครไม่ผิดพลาดครับคนไม่ผิดพลาดคือคนที่ไม่ทำอะไรครับ ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เรียกได้ว่าแบบเรียนรู้จากมันอะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ปะ point ที่สำคัญที่สุด อย่าผิดรอบสอง นะครับอย่าผิดรอบสองผิดแล้วเราต้องจดจำ ผิดแล้วเราต้องไม่เป็นเหมือนเดิมอีกผิดแล้วเราต้อง ให้ดีขึ้นกว่าเดิม best version ให้เราเป็นเราใน best version ที่เดียวเลยอย่างที่คุณคมสันแกเคยพูดอะผมชอบมากเลยนะกับประโยคที่แกบอกอะ ไม่อยากกลับไปแก้ไขอะไรเพราะว่าคิดไปมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้ว นะครับ ผมภูมิใจที่ผมเป็นผมทุกวันนี้ไอ้อดีตอะกลับไปคิดกลับไปอะไร มันไม่มีประโยชน์แล้ว สุดท้ายว่ะ เราโชคดีเว้ย เราโชคดีเราดีที่เรา ผิดพลาดแล้วเรารู้ว่าเราพลาด สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องรู้ว่าเราทำผิดพลาด นะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบว่าเราแบบบางทีเรายังไม่รู้เลยว่าตัวเองผิดพลาดอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะทำให้เรารู้ว่าเราผิดพลาดคืออะไรครับ humble ถ่อมตน อย่างก็ตามเราก็ต้อง อย่าคิดว่าตัวเองถูกทุกอย่างแหละ ซึ่งผมอะ เคยมีความรู้สึกนั้นด้วยนะ ถ้าเราว่ากันตามตรงเคยมีความรู้สึกนั้นด้วย แต่ ตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรแล้ว ไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้น มากแล้ว นะครับ เรา humble นะครับ ชีวิตเราก็ แบบ เรียกว่าอะไรดี ให้เรามีความสุข ให้เราเรียนรู้ แล้วก็ ทำให้ดีที่สุด เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด อยากขอให้ทุกคนในช่วงปลายปีนี้ครับ ชมตัวเองเยอะๆ ให้กำลังใจตัวเอง แล้วแบบสุดยอดมากว่าเรา ผ่านมาจนถึงแบบสิ้นปีได้ ซึ่งปีนี้มันมีอะไร หลากหลายอย่างมากๆ แต่ทุกคนก็ ผ่านกันมาได้เว้ย ทุกคนก็ฝ่าฟันกันมาจนถึงสิ้นปี เก่งมากๆครับ